โครงการของเราเนี่ยเราเริ่มจากการท่องเที่ยวชุมชนคลองบางมด เป็นคลองระหว่างพื้นที่ทุ่งครุและก็บางขุนเทียนนะคะ แล้วก็เราเข้าไปคุยกับ 8 ผู้ประกอบการในทั้งพื้นที่บางมดและบางขุนเทียนว่าการสร้างเส้นทางท่องเที่ยวและกิจกรรมการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำเนี่ยเขามองเห็นอะไรบ้าง มองเห็นโอกาส ความน่าสนใจอะไรบ้างในโครงการนี้นะคะกำแพงศิลปะเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของกิจกรรมท่องเที่ยวคลองบางมดมาแต่ไหนแต่ไรนะคะตั้งแต่ปีแรกที่เราเข้ามา
ก็หนูเป็นตัวแทนในการออกแบบกำแพงนี้ค่ะ ได้รับบีฟมาว่าบอกอยากให้เขียนภาพเล่าเรื่องราวของกิจกรรมคนในชุมชน กิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆ แต่ก็ยังมี ในเรื่องราวของการโลคาร์บอนอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราจะเรียกว่าเป็น wall art ที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมในทุกๆกระบวนการ ก็จะเป็นมิติใหม่ของการทำงานศิลปะ <laughs> ของพวกเรานะคะในทีม Street Art DIU ด้วยเช่นเดียวกัน คือก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่า เราทำงานศิลปะแล้ว ถามว่านึกถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแบบ 100% ไหมอ่ะมันก็คงไม่ได้นึกถึงขนาดนั้น แต่พอเหมือนได้ เข้ามา ร่วมรับฟังแล้วก็ในร่วมของการพูดคุยนะคะ เราก็คือเริ่มตระหนักหรือว่าคิดแล้วว่าเราจะสร้างสรรค์ wall art ชิ้นนี้ให้มีความใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมในกระบวนการต่างๆอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โครงการนี้นะคะเหรียญก็จะมีส่วนร่วมในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการคำนวณคาร์บอน ตั้งแต่คาร์บอนของผลิตภัณฑ์นะคะ คาร์บอนของทริปการท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็รวมถึงงานคาร์บอนงานศิลปะด้วยค่ะ จะต้องออกแบบแบบฟอร์มนะคะสำหรับการเก็บข้อมูลเนาะแล้วก็จะทำการสรุปแล้วก็คำนวณคาร์บอนของแต่ละวันนะคะ โดยที่ข้อมูลที่เราทำการเก็บคาร์บอนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ pre-event เลยนะคะ ก็คืออาจารย์เลือกสีอะไรมาในการ ใช้กับงานศิลปะในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เรามาดูว่าค่าคาร์บอนของสีประเภทนั้นๆนะคะ เป็นเท่าไหร่เนาะ
กระบวนการของเราเรารู้สึกว่าเราเริ่มตั้งแต่การออกแบบ ตั้งแต่เชิงออกแบบเลยนะคะว่าเราควรจะเลือกใช้ โทนสีในรูปแบบไหน แล้วก็รวมไปถึงกระบวนการในการเลือกสีนะคะสีเนี่ยเราต้องบอกว่าสีที่เราเลือกใช้เนี่ยมันจะอยู่ในการลดค่าคาร์บอนตั้งแต่เริ่มต้นของกระบวนการในการผลิตเลยลดค่าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำลายสิ่งแวดล้อม
สิ่งที่เราทำเนี่ยยังเป็นแค่การทดลองนะคะในชุมชนเล็กๆนะคะแต่เราก็หวังว่าการทดลองนี้ จะสามารถนำเสนอภาพนะคะว่าชุมชนเล็กๆทุกชุมชนเนี่ย ในกรุงเทพหรือในประเทศไทยเนี่ยก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้วถ้าทุกชุมชนทำเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ carbon emission ของเมืองหรือของประเทศเนี่ยลดลงจริงๆนะคะด้วยกิจกรรมต่างๆ
เราใส่ใจในเรื่องของการ ใช้ภาชนะในการผสมสี ในเรื่องของภาชนะที่ใช้เองก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีการแบบเรียกว่าเหมือนเรา upcycling มันขึ้นมาอีกเนาะมันเหมือนกับว่าจริงๆมันเป็นขยะแล้วแหละ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอากลับมาใช้สอยมันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ในโครงการนี้เราจะได้มีการคำนวณคาร์บอนนะคะ แบบใหม่ก็คือการที่เราได้ลองคิดและทบทวนเรื่องของการปล่อยคาร์บอนในการทำงานในทุกขั้นตอนนะคะ
ก็ภาพของหนูก็จะเน้นไปที่ ตัวการ์ตูนที่เป็นคนทำกิจกรรมน่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความเป็นมิตรอะค่ะ แล้วก็ใช้สีสันสดใสแบบท่องเที่ยวร่าเริงสนุกสนาน มีองค์ประกอบเป็นรถไฟฟ้า เรือไฟฟ้า เป็นเรื่องราวของ low carbon แล้วก็แสดงถึง กิจกรรมท่องเที่ยวที่มีอยู่ในพื้นที่คลองบางมดเนี่ยค่ะ
ก็จะเป็นงานที่เป็นหมุดหมายอันนึงอันสำคัญของทีมงานทั้งหมดนะคะรวมถึงทีมที่จะทำงานศิลปะนี้ด้วยจะเป็นหมุดหมายที่แสดงคุณค่านะคะโชว์คุณค่าว่าทีมทั้งหมดและชุมชนของเราเนี่ยให้คุณค่ากับอะไรนะคะแล้ว ก็หวังว่าจะเห็นว่าเราพูดถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อมคุณค่าของสังคมคุณค่าของเศรษฐกิจที่ไปพร้อมๆกับการ รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะค่ะ
ถ้ามี นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้หนูก็คงดีใจมากๆเลยค่ะเพราะนี่เป็นกำแพงแรกในชีวิตหนูค่ะ